และช่วงนี้เชิญรับฟัง หนึ่ง นาทีกับกปถครับ
การขับรถลุยน้ำนั้นผู้ขับขี่ต้องอาศัยทักษะในการบังคับทิศทางของรถให้มากกว่าการขับรถในช่วงเวลาปกติ เพราะว่ายางรถจะสัมผัสกับผิวน้ำแทนการวิ่งบนผิวถนน และควรจะเลี้ยงคลัตช์เมื่อจำเป็นเท่านั้นนะคะ เพราะว่าการเลี้ยงคลัตช์บ่อยๆอาจทำให้น้ำเข้าไปทำให้คลัตช์ลื่นได้ และหากวิ่งบนถนนที่น้ำไม่ท่วมขัง แต่เป็นพื้นถนนที่เปียกลื่น ก็ควรจะเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น เพราะน้ำอาจจะผสมกับฝุ่นผงหรือเศษดินบนถนนทำให้ผิวถนนเป็นเสมือนโคลน ต้องระมัดระวังในการขับรถเป็นพิเศษควรเพิ่มลมยางให้มากกว่าปกติประมาณ สามถึงห้า ปอนด์ ซึ่งจะทำให้หน้ายางแข็งและมีกำลังในการตัดน้ำ ควรเลือกใช้ยางดอกละเอียดและมีร่องยางที่รีดน้ำได้ดี หลีกเลี่ยงการเบรกอย่างกระทันหัน เพราะจะทำให้รถลื่นไถลได้ ถ้ารถเริ่มเสียการทรงตัวให้ยกเท้าออกจากคันเร่ง อย่าเบรก อย่าหักพวงมาลัยกระทันหัน และจับพวงมาลัยให้คงที่และมั่นคง จนกว่าจะถึงผิวถนนที่แห้งค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบกค่ะ